สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ลุยงานกันต่อครับ วันนี้ก็มีงาน จองคิวไว้ เป็นอาทิตย์แล้วลูกค้ารายนี้นะครับลุยกันเลยจุดขึ้นของของเราจุดแรกก็จะอยู่ที่พัฒนาการนะครับ แล้วก็ไปส่งที่แบริ่งสำโรงนะครับ วันนี้น่าจะเหนื่อยกันหน่อยนะครับ จากชั้น 4 ไปบ้านนะครับ นี่เราก็เข้ามาในกรุงเทพแล้วนะครับ ในกรุงเทพแล้ว วันนี้ก็จะโล่งหน่อยวันอาทิตย์ ถ้ามาวันอาทิตย์ก็สบายหน่อยนะครับ ไม่เหมือนวันธรรมดา วันธรรมดาวุ่นวายมาก
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพระรามเก้า
เรามากันตั้งแต่8 โมงนะครับ ลูกค้านัดไว้10 โมง เผื่อเวลาไว้
ขับต่อไปบนถนนพระรามเก้า
นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เผื่อรถติดบางที อะไรก็ไม่แน่นอนครับ ถ้าง่วงนอนแน่ มีนะบางท่านนะครับ คอมเมนต์ในคลิป บอกว่าทำไมไม่เอารถไปวิ่งร่วมกับ คนอื่นนะครับ หรือว่าไปร่วมกระจายสินค้าอะไรอย่างเงี้ย พวกเคอรี่ พวก โรงงานอะไรเงี้ย แบบนั้นจะมั่นคงได้เงิน ดีกว่าว่างั้น ทำแบบผมเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับ หางานแบบนี้ว่างั้น ต้องหางานทุกวันอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมก็วิ่งแบบนี้ก็สบายใจดีนะครับ มีงานก็วิ่ง ไม่มีงานก็พักผ่อนไปนะครับ แต่ก็เฉลี่ยก็เกือบๆ20 งานขึ้นแต่ละเดือนก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ ก็โอเคไม่ได้กดดันอะไร ถ้าไปวิ่งร่วมอะไรเงี้ยแล้วก็ เหนื่อยนะครับ บางทีไม่มีงานวิ่งเงี้ย บางทีเขาก็กดราคาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นของตัวเองก็สบาย ถ้าหางานเองเป็นนะครับ
อีก 400 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่วัฒนคาร
ใกล้จะถึงแล้วครับ ประมาณอีก 4 กิโล 5 กิโลนะครับ เมื่อกี้เราก็ แวะจอดพักแถวปั๊มนะครับ แล้วก็ทักถามลูกค้า มาถึงก่อนจะไปขนก่อนได้เลยไหมครับ ลูกค้าตกลงแล้วก็เดินทางมา
300 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ขนเลยนะครับ เพราะว่ารออยู่ ผมบอกว่าเจอป้อมยามแล้วให้เลี้ยวซ้าย จะลงมารอรับว่างั้น เป็นทาวน์โฮมนะครับ4ชั้นของที่นี่ ส่วนปลายทางน่าจะเป็นบ้าน2ชั้น
แคบมากเลย
ไปจอด
ในฟอร์ด
แทนรถคันฟอร์ดสีขาวงั้นโอ้ ระวังด้วย นะ กลางโฮมแล้วเนาะ กลับรถจังได้ปะ ซอยแคบมากครับ ได้ไหม
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ให้จัดเรียงอีกทีนะ
มีประมาณ10ชิ้นครับ พักก่อนไหม เหลือแต่ชิ้นใหญ่วะ หมดละ 5-6 รอบแล้วเหลืออีกประมาณครึ่งทางครับ นอกนั้นเหลือแต่ชิ้นใหญ่มากต้องยกกัน
4 รอบอะ
ไป นี่ทีมตัว นี่ตู้เซฟ นับใช้ได้ครับ อันนี้ไปแล้วก็เหลืออีก3รอบชิ้นใหญ่เลย ตู้เย็นที่นอนเครื่องซักผ้า โอ้โดดเสื้อเปียกหมดแมสเปียกหมด ใครจะเห็นความจริงแล้วครับ ตู้เย็นครับเนี่ย ตู้เย็นใหญ่มาก มาทีละน้อยแล้วก็พักทีละชั้นทีละขั้นครับ ตู้เย็นเท่าไหร่เนี่ย13 คิว นี่ครับของใหญ่ มีโต๊ะมีชั้นวางนะครับ โซฟานวด เครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะครับ แล้วก็เหลืออะไรนะเหลือที่นอนอีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ลงมา หอมมาก วันนี้เจองานใหญ่เลยที่นอนเราต้องพับลงนะครับถึงจะง่าย พับก็ใช้เชือก2เส้น มัดรัดนะครับ นี่ก็ของลงหมดแล้ว ตอนนี้ถึงขั้นตอนการจัดเรียง อะไรเล็กๆเราก็เอาไว้บนหัวรถก่อนนะครับ ต้องจัดให้ดีไม่งั้นไปไม่หมด ถ้าของเยอะเราก็ต้องจัดเป็นระเบียบนิดนึง ถ้าของน้อยเราก็ วางๆได้นะครับ นี่ครับ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ที่นอน โอ้เต็มรถแน่นครับ เหลืออีกประมาณ10 ชิ้นไปไม่ได้ครับ ลูกค้ามีรถกระบะพอดีเขาก็ไปอยู่แล้ว เลยเอาใส่รถกระบะเข้าไปนะครับ เรายัดให้จนแน่นเลย มีแต่ชิ้นใหญ่จริงๆเท่านี้ เรียบร้อยครับ หมดพอดี ปิดได้ไหมฝั่งนั้น อ๋อต้องให้รถเที่ยวไปก่อน ผ่านเท่าไหร่นะเรามาถึงนี่ เรามาถึงบ้านเขาเท่าไหร่
ประมาณ ไอ้9:10
9 โมง
9:10 9:20นี่แหละ
9 โมงโอ้ใช้เวลา2 ชั่วโมงวันนี้ 11 นาฬิกา จุดหมายปลายทางของเราก็จะอยู่ที่หมู่บ้านเปี่ยมสุข
400 เมตรใช้ทางด่วนหักซ้ายแล้วเบี่ยงซ้าย
48 นะครับ
หมายเลข 334
อยู่ที่แบริ่งนะครับ ก็ห่างกันประมาณ 15 กิโลนะครับ จากจุดเริ่มต้น ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ใช้น้ำมันไม่เยอะ แต่ใช้แรงเยอะครับวันนี้
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่แบริ่งลาซาล
แบริ่งราชา
ไปไอ้เหลี่ยมทางนั้นก็
อันนี้ตรงไหนนะราชานเหรอหรือแบริ่ง
ลาซาน
ราชานเป็น ขายของตาม
ตลาดมือสองเออ
ฟุตบาทตามถนน น่าสนใจ เดี๋ยว ต้องลองมาดูสักวัน น่าจะเป็นของแบบเก่าอะไรเงี้ย
ของมือสอง
แบริ่ง 48
อีก400 เมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยขวัญเพชร
อ๋อ ถนนก็แคบเหลือเกินนะครับ อีกประมาณ1 กิโลก็ถึงแล้วครับ เตรียมตัวในกันอีกแล้ว โอ้บ้านแถว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยแถวซอยด่านสำโรง แออัด ไม่เหมือนบ้านนอกเรา มาถึงแล้วครับหมู่บ้าน เปี่ยมสุขนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
แบริ่ง
49
บ้านเลขที่19นี้รปภ.อ๋อรปภ.อยู่ไหน
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
49
49ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
พอดีเลยจำ
เอ๊ะ
พบใหม่
คนรถได้
เห็นรถ
ทางซ้าย
นึกว่าเข้ามาแจงไว้ยายเข้าอ่ะ
จะจำรถไว้แล้ว
แบบหอนี้นะว่าขนาดไปคนคล่องทัวร์กรุงเทพยังจำได้นะว่าซอยใดเคยไปแหละ ว่าคนยังแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้เขาแซงไปก่อน ลูกค้ามาถึงพอดีฮะก็เลยง่ายหน่อย ถึงเรียกกัน หมู่บ้านก็ถือว่าโอเคครับบ้านแถวนี้ โอเคแปลว่าตกลงครับ นะตัวแดง
อย่างนี้มันเป็นแค่ที่จอด
อ๋อ ชิ้นเดียวเอาพี่นอนขึ้นชั้นสอง ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว หน้าแดงดมยาแล้ว
ใส่ลงไหม
หน้ามืด ไม่ได้สักข้างเลย
ถ้ามันติดผม
เสร็จเรียบร้อยครับ หอบเลยทีเดียว บ้านหลังใหญ่มากครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้น่าจะ สั่งแบบออกแบบพิเศษเลย
ตากลับนี่ต้องใส่
ใช่
ยาวเลย
ใหญ่มาก
ยาวหมดต่อก่อน
เลยยาวเลย มาฝั่งนี้เลย เหนื่อยมากครับวันนี้ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้เลย นี่ก็เสร็จงานเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ รับตังค์นะครับ ได้
แม่
ขนมแก้เหนื่อยครับ นี่ก็ขอมากิน แต่บางที
ขวาเข้าสู่
เหนื่อย
ถนนเลขที่ 12
ลูกค้านี่ก็ ดีใจดีมากครับ น้ำมากินแล้วก็ให้ทิปคนละ300ได้600ครับวันนี้ทิป ไว้เยอะมาก แต่ก็เหนื่อยจริงๆครับ ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคย เจองานใหญ่ขนาดนี้ มีแต่ของชิ้นใหญ่เลยวันนี้
ขวาเข้าสู่แบริ่งเส้น8 9
เป็นขนมขาไก่ครับ แก้เหนื่อยไปพลางๆก่อน
ขวาเข้าสู่แบริ่งเส้น8 9
เราเข้าไปหากินข้าวโอเคครับ ว่าง ไปเลย งานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ก็มีงานเดียวนะครับ งานเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ 2 วันงานอะไรครับ งานเหมาก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ ทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะครับ กลับได้เลย ไม่เหมือนงานแบบรายวันนะครับอันนั้นก็จะ ทำไปเรื่อยๆจนครบชั่วโมงอะไรเงี้ย คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ